สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนทางใต้ เหนือ กลาง อีสาน แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อจ้า มื้อนี้น้องทับทิมก็จะมารีวิวค่าใช้จ่ายเวลาไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวนะคะ น้องทับทิมก็บ่ได้มีเงินหลายขนาดนั้นเด้อค่ะ ก็ถ้าอาจจะมีเงินเยอะในกระเป๋า เพราะว่าน้องทับทิมก็ต้องเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนที่เปิดเทอมช่วงแรกๆ ก็จะมีสมุด หนังสือ ปากกา อิหยังแบบนี้เด้อจ้า มีของลิควิดอะไรประมาณนั้นเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าข้าวเช้าของน้องทับทิมเด้อค่ะ อันนี้แม่ให้น้องทับทิมให้ไปซื้อสมุดหนังสือ แล้วก็ปากกาแดง ปากกาน้ำเงิน แล้วก็ใช้ให้ถึงวันศุกร์เด้อจ้า ก็บ่ได้มีเงินหลายคือผู้อื่นเขา แต่ว่าก็พึงพอใจเด้อจ้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้องทับทิมด้วยค่ะ เพราะว่าน้องทับทิมจะไปโรงเรียนแล้ว แล้วก็ลืมใส่ผ้าพันคอนำด้วยค่ะ ก็บ๊ายบายด้วยค่ะ ฝากไปติดตามเพจครอบครัวหรรษามหาสนุกนำด้วยค่ะ แล้วก็ครอบครัวหรรษาสตูดิโอนำด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ จำบ่ได้อีกแล้วเพื่อนพี่น้องจ้า